อย่าไปกด ไม่เอาแบบนี้นะคะ พอประมาณ
เอานะคะ ใครสนใจคอร์สนี้นะคะ ลงชื่อลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ค่ะ ทางเรามีสิ่งดีๆให้คุณค่ะ
นะคะ กิ้งโกยรูด ดึงไหมคะครูยังเวลาครูดึงครูยังต้องอะไร
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ช้อนขึ้นมาถูกต้องไหม
คอร์สนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ
เชิด
ครูจิดาภาสอนเทคนิคหลายๆเทคนิคมากรวมทั้งการนวดหน้าดูแลตัวเอง
นอน ง่ายๆ
การใช้ไม้ไผ่นวดหน้าตัวเองดูแลตัวเอง ดึงใบหน้าเคาะใบหน้าของตัวเองให้ดูอ่อนเยาว์และสวยขึ้น ฝาก ติดตามครูจิดาภาด้วยนะคะ ครูสอนดีจริงๆค่ะ มาเรียนที่นี่1 อาทิตย์
ใครรักเพื่อนกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วย
ฝ
นะคะ
นะคะ
ากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคนที่รักเรียน
พอเรา มีความรู้สึกว่า มันเป็นไงมันยังเป็นก้อนสมมุติมันเป็นก้อนนะคะหรือว่าห้อยเราเก็บเกี่ยวกล้ามเนื้อ
เนตรขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ
โห
พี่จบไปก่อน จบกันคนละนิดคนละนิด
คนละน้อยคนละน้อยค่ะ แต่ก็ยังมีเพื่อนเข้ามาดู
ใช่
คิดถึงหน้าสามีเลยตอนเนี้ย เราจะต้องจัดการอย่างนี้
เดี๋ยวก็รอคืนอ่ะ
หน้าเรียวเลยอ่ะ
ตึง
อือฮึ
อื
มาก
มหื
ตายแล้ว
เดี๋ยวเราไม่น้อยหน้า
ม
เห็นไหมคะ
กันนะ
โอ้โหทั้ง
ตึงมาก
ไม่เห็นเห็น
เด้งปึ๊บปึ๊บเลย
ไม่ตรง
มาดูตรงนี้เลยมาดูตรงหัวของครู
โอ้โหทั้งโห
โอ้โห
แจ่มเลย
จับเลยค่ะเด้งมากเลย
ไม่มองไม่เห็น
แก้มฟูขึ้นด้วย
โอเคไหมคะ
แก้มฟูกับข้างนู้นด้วย
อืม
นะคะมันจะใสมันจะฟูมันจะมีออร่าขึ้นมานะคะนี่แค่เป็นงานแถวที่หนึ่ง ต่อมาเรามามุมปาก เรารู้แล้วว่าหน้าของบุคคลคนนี้เราจะต้องเก็บในรูปลักษณะใดนั่นเอง ช่วยกันยก ผ่านมานี่ครูไม่กล้าเท่าไหร่เพราะคิ้วเขาถูกต้องไหม เน้นยกดึงลูด ลูดอีกกลับมา เพราะเขามีร่องใช่ไหมคะเราลูดยกฐานกลับมา หน่วงไว้เคาะ เราอยากจะให้กรอบหน้าเขามีรูปร่างแบบไหนเราเคาะตรงนั้น
โอ้สวยจริงเลย
อืม
เหมือนสาว15ไหม
สามีได้เมียใหม่อะพี่แหม่ม
อือฮึ
ครึ่ง คือเอาสันมือของเรา คนที่เขาดูเขาจะรู้เลยว่าโอ๊ยเทคนิคมันไฮคลาสมาก
อือฮึ ดูสิ ยกตามกับโลโก้อือฮึ
ทางนี้ท่านี้สวยมาก
อืม
เราต้องฝึกให้ได้
นี่ไง เชื่อแล้วทำไมได้มือทองเห็นไหมเห็นของจริงละ
เห็นไหมคะ เห็นมือครูไหม
เห็นค่ะ แบบ โฟกัสมาก
เวลาทำนะคะ ทำให้มันมีเสียงอะ
มันไม่เจ็บ
กิ้ง โกย รูด เคาะใช่ไหม กิ้ง โกย ตรงไหนที่มีรอย เราใช้ลาย
นี่คู่
ยกไว้ หน่วงไว้ ยกหน่วงห้ามปล่อย ผัดกันยกหน่วง เห็นไหม ตรงไหนที่เราจะต้องการฟื้นฟู เราเน้นหน่วง ลูดมา เคาะ เคาะเพื่อให้อยู่ เคาะจนมาถึงอะไร จุดอะไร จุดร้อยไหมนั่นเอง
การเคาะมีผลดี
อืม ตอนนี้ห้อย
มีประโยชน์ blocking อือฮึ
blocking ค่ะ เราบล็อกเขาไว้ค่ะ
อือฮึ
อือฮึ
โอ้โหใช่เห็นเลยอะ
ไหมคะ
นี่ว่าตอนนี้ห้อยอะ ห้อยตึง
ใจ
อืม
บอก 30นี่เชื่อนะ
ของนี้มันห้อยอะ อืมเชื่อจริง
ไม่จริง เดี๋ยวครูจัดให้ทุกคน
ดูฝั่งนี้
คิ้วลอกแล้วสวยนะ
เห็นไหม
เลิศมากเลย
อือฮึเลิศมากเลยอ่ะ
เอากระจกให้คุณพี่เขาดูเลยนะคะ
โอ้ยพี่แหม่มดีใจ สวย